สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อค่ะเด้อมาพบกับน้อง น้อยพรรณรายกับแม่ อาบน้ำตอนเที่ยงมื้อนี้แดดฮ้อนหลาย หนูหน่อยกะสิเล่นน้ำกับคุณตา โอ้ยคุณตาเร็วๆหนูอยากเล่นน้ำแล้วจ้า ระวังสายยางเด้อตา หนูจะเอาสายยางตาไปนะ มื้อนี้น้ำก็บ่ค่อยไหล สร้างกระโตใหญ่เธอสิอาบทั่วเอา มุดแม่มุดไปมุดมาแล้ว สวัสดีนะคะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน อ่า มาดูความน่ารักของน้องเด้อน้องอาบน้ำเล่นน้ำพุ่นน่ะอาปากแล้วตาเอาน้ำใส่ปากให้แน่เออ เอาสายยางให้ดูดเลยตา เอาให้ทั้งสายยางเลยค่ะให้น้องทั้งสายยางเลยนะ ดูดเอาลูกดูดเอาเลยเอาหลุดเลยตา เอาให้น้องดูดเลยโอ้ยน่ารักจัง ให้น้องกินน้ำก่อนคุณตาน้องหิวน้ำมากเลย อาบให้น้องเอา อาบน้ำด้วยค่ะเด้อผลโพธิ์ทองก็มาแต่เล่นน้ำคือกันโพธิ์ทองมาแต่อาบน้ำติโพธิ์ทอง โพธิ์ทองมาแต่อาบน้ำ หนูพนาไล่ก็เล่นน้ำจะพี่โพธิ์ทอง หนูยังบ่อิ่มตาหนูยังบ่อิ่มค่ะ หนูอยากเล่นน้ำหลายกลัวตา เอาใส่ปากแน่ มันดูดึงดึงไว้ ดากดากดากมากเลย สบายใจไปเลยได้เล่นน้ำตอนเที่ยง ตาอาบน้ำให้น้อง เอาเล่นไปเลย เอาที่สบายใจไปเลย พรรณรายเอ้ยเอาที่สบายใจไปโลด บันทึกน้ำก็ห้าวสดชื่นเต้นโดเต้นโดง
ถ่ายทอดสด
อะไรเหรอ
ไม่ว่าแกถ่ายทอดสด
ฉันลองคิด
ทำไมไม่ถ่ายทอดสดตอนมันกระแจะกระแยะอย่างนี้
ไม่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 
ถ่ายทอดสดแค่ภาพไป
คนจะเห็นดู
กำลังเล่นน้ำ ปะแป้งโคลนนะคะ
ฮะ
น้องพรรณรายปะแป้งโคลนแล้วเนี่ย
สบายโต แต่เล่นน้ำสิแรกคันได้เล่นหาวแห้ง ถึกใจปัญญัง พุ่นน่ะสิญาติตาพุ่น บ่พอใจ
แล้วทำไมไม่ stop ไว้เหรอ
ไม่ได้ stop ปล่อยให้เล่นเลย
ทำไมไม่กดเวนวีดีโอด้วย ไม่ได้พูดนะนี่พูดไม่ได้ยินนะต้องกดนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยไม่มีไอ้ไม้วิ่งเลยไม่มีนาทีวิ่งเลย แกไม่ได้กดนี้ต้องกดไอ้นี่ถึงนาทีจะเล่น
จะไม่เล่นทำไม
อ่ะ
ก็นี่นี่
ไหนอ๋อของแกมันเป็นสีแดง
อืม
โอ้ยของฉันเป็นสีดำ
ฉันจะลงคลิป
โอ
ฉันจะลงสด้
ย เจ็ดนาที ไอ้เนี่ย เล่นละ เล่นละ อืม สบายใจเฉิบเลยนะ โอ้โห อากาศก็ร้อนได้เล่นน้ำก็เย็นสบายเล่นทั้งน้ำเล่นทั้งโคลน เฮ้ยปะแป้งเลย
สแลมก็ยังพันมีใหม่กลาง
อืม
ใหม่กลาง ให้ตาหาใหม่ก่อน
น้ำไม่ค่อยไหลนะ
น้ำบดี
น้ำมันไหลซ่านะ ต้องใส่ถังแล้วราดให้มัน
น้ำมันไม่ไหลเลย หนู <laughs> เอาที่ความสบายใจ <laughs> โอ้ยก้มตูดมาอย่างเนาะทางนี้เนาะ <laughs>
ดากเดี๋ยวตบใส่ปลอด
โชว์มาทำไมทางนี้
โอ้ยงามนะ
โอ้ย
เขียวๆ
โอ้ย
ถ่ายแบบนี้ฉันจะถ่ายภาพแค่ภาพติดเยอะ
<laughs> เอาที่ความสบายใจ
อืม
เอาให้พอใจไปเลยเชิม
นอนแล้วก็สุบลึบหลุบนอนสุบลึบนอนเลย
เทิม เอาทึม
ถูถู
อ๋อ ถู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 
เออ อืม
<laughs>
โชว์นม
โชว์โชว์โชว์
โชว์นมให้
ปะปะปะแป้งปะโคน ตา สับไงสับไง
หาปลาที่นี่ดีกว่า
สบายใจเลยน้องเอ้ย
อากาศร้อนๆจะ ทำโอ้ยมัน แห้งแล้วนะถึงพัก
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะเด้อได้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรรณราย กับแม่ไข่มุกค่ะ
เล่นมวยก่อน หยอกเล่นก่อน
น่าจะ เดี๋ยวกับยาย ขอบคุณหลายๆที่ติดตามน้องมาค่ะ มื้อนี้น้องฮาวมากเลย ดีใจหลายเด้อ เล่นกับแม่เล่นโคลน ค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อวันใหม่กับพบกันใหม่กับน้องพรรณรายค่ะขอฝากน้องพรรณรายช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกน้ำในเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องน้ำในค่ะ ขอสวัสดีค่ะ